สวัสดีครับมิลัสมอนเอนะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ก็โอ้ยหนาวนะ เย็นๆหนาวๆนะครับงั้นก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีประเด็นมาให้พูดคุยนะครับเราก็ไปที่อังกฤษนะครับ เอฟ เอ ครับสมาคมฟุตบอลของอังกฤษนะครับแถลงว่า เยอร์เกนคล็อปเนี่ย กุนซือของลิเวอร์พูลจะโดนโทษแบนห้ามคุมเข้าสนามเปิดบ้านของเซาแธมป์ตันเสาร์นี้แน่นอนนะครับข้อหาประพฤติตัวไม่เหมาะนะครับผมโดยที่คล็อปได้ไปโวยผู้ตัดสินกับเส้นนะครับจากนัดเจอแมนซิตี้นะครับไปตะคอกใส่นะครับก็เลยทำให้ เอฟ เอ ลงโทษนะครับห้ามคุมทีมสี่นัดนะครับแล้วก็โดนปรับไป สามหมื่น ปอนด์นะครับผมก็ต้องบอกว่าแต่ว่าลิเวอร์พูลมีการอุทธรณ์ครับแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับเลยทำให้ได้รับโทษ แบนไปนะครับผมก็ ติดตามต่อไปเนาะ ก็เมื่อวานบุนเดสลีกาตกค้างนะครับก็เป็นโบรุสเซียมิเชนกัมบัตนะครับเจอกับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับบอกเลยว่าคู่นี้เป็นดาร์บี้แมตช์นะครับผมแต่ว่า มันมัน มันเหมือนเล่นกันไม่เอาอะดอร์ทมุนด์นะเพราะว่าเด็กเพราะว่าดอร์ทมุนด์ตัวทีมชาติเยอะเนาะก็ไม่ อยากจะเล่นนะครับแล้วก็พวกแมตต์ฮุมเมลพวกร้อยเนี่ยพวกแมตต์ฮุมเมลคือแบบไม่อยากเล่นไงเพราะว่าไม่ติดทีมชาติคือจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับก็เลยโดนกัดบัตรหวบไปสี่สองนะครับ นะครับฮอฟมันนะครับเบนเซนไวนี่นะครับตูลามัคโคนี่ยิงให้กัดบัตรนะครับสี่ลูกนะครับดอร์ทมุนด์ได้มาจากที่เรียนบรันนะครับแล้วก็ช็อตเดอร์เบรกนะครับผมยิงมาให้เป็น สี่สองครับก็ก็ ทำอะไรกันไม่ได้ครับแต่ว่าอยากบอกว่าคู่นี้ยิงกันครึ่งแรกหมดเลยนะหกลูก <laughs> นะครับผม ก็ไปที่ทีมชาติสเปนนะครับอันซูฟาตินะครับดาวโลดจากบาร์เซโลนากลับมาติดทีมชาติชุดใหญ่อีกครั้งนึงครับไปลุยบอลโลกนะแต่ ลามอสนะครับแล้วก็เทียโกอันทาการ่านะครับของลิเวอร์พูลชวดไปบอลโลกครับก็เขาต้องเข้าใจได้ว่าลามอสนี่แก่เนาะกองหลังก็ดีๆมีพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับในทีมชาติสเปนแต่เทียโก้นี่คือเจ็บบ่อยนะครับ ต้องบอกว่าอันซูฟาติเนี่ยเป็นดาวรุ่งที่ แฟนบอลสเปนเนี่ยคาดหวังมานานให้แทนเมสซี่เนาะแต่ว่าก็เจ็บบ่อยนะ นะครับเจ็บเจ็บบ่อยมากแต่ตอนนี้คือแกก็เริ่มกลับมาละคือไอเด็กคนนี้มันพรสวรรค์สูงมากนะครับแต่ว่าปัญหาคือมันเจ็บบ่อยแค่นั้นแหละ แต่ก็รอดูต่อไปนะครับว่าสเปนจะเป็นยังไงต่อไปในนัดรอบสุดท้ายของบอลโลกนะครับผม ไปที่ทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ ปาโลดิบาล่านะครับโปรจดชื่อติดทีมชาติไปลุยฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับผมโอ้โหน่าจะหายเจ็บกลับมาได้ทันเวลาพอดีนะ ก็บอกว่า ลีโอเนล สโคลารีเนี่ยกุนซือของ ทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยหนีบเอาดิบาล่าไปด้วยนะครับดิบาล่านี่เจ็บตั้งแต่ต้นตุลานะแต่ก็ ฟิตกลับมาซ้อมกับทีมได้นะครับผมต้องบอกว่า ชุดใหญ่จริงชุดนี้คือเป็นชุดที่ได้ศึกโคปาอเมริกาใต้ด้วยนะชุดนี้นะต้องบอกว่าเมสซี่นำทีมนะครับผมก็มีลุ้นนะเป็นโตเต็งเลยทีมชาติอาร์เจนตินาปีนี้เนี่ยคือไม่รู้นะว่าโชคชะตาจะพาเมสซี่ไปถึงไหนนะครับแต่ว่าทุกคนก็ฟันธงเลยว่าเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเมสซี่นะครับก็ต้องใส่แบบหมดหมดหลอดแน่นอนทุกคนวิ่งถวายหัวเพื่อเมสซี่แน่นอนนะครับผม ไงช่วงบ่ายเรามาเจอกันที่เดอะคอมบอลเอนะครับไงก็วันนี้ก็ เจอกันนะสวัสดีครับผม